อำนาจซึ่งใหญ่ที่สุดซึ่งแตะต้องไม่ได้ในประเทศอาร์เจนตินาเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของ กระบวนการยุติธรรมหรือบริษัทเอกชน แต่ว่ามันเป็นเรื่องของวงการฟุตบอลนะฮะฮาเวียร์ เมเลประธานาธิบดีสายลิเบอร์เทเรียนของอาร์เจนตินาซึ่งเข้ามาแล้วก็สามารถแปรรูปหน่วยงานของรัฐได้หลายหน่วยงาน เขาเชื่อในการ privatize ทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะเขาเชื่อว่าหน่วยงานรัฐไม่มีประสิทธิภาพในการบริหารบ้านเมืองเลย เพราะฉะนั้นองค์กรไหนถ้าเป็นองค์กรเอกชนได้เนี่ยจะดีสักกว่า ทัศนคติเช่นนี้ของฮาเวียร์ เมเลจนถึงปัจจุบันเนี่ยทำให้เขาไปยุบหน่วยงานรัฐ แล้วก็ปลดเจ้าหน้าที่รัฐออกเป็นจำนวนมากนะฮะคือเขาต้องการประหยัดเงินภาษีประชาชนพูดง่ายๆแต่คราวนี้ฮาเวียร์ เมเลเนี่ยนะฮะเขามีแผนซึ่งมากไปกว่านั้น เขาต้องการ privatize ฟุตบอล <laughs> ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งเดียวที่ถึงเวลาปรากฏว่าศาลเนี่ยสั่งห้าม A court in Buenos Aires นะฮะ blocked President Javier Milei's plan to open up Argentinian football to private investment. คือฮาวิเมเลเขาเชื่อว่าให้บริษัทเอกชนบริหารฟุตบอลทั้งหมดเนี่ยทั้งสโมสรแล้วก็วงการเนี่ยน่าจะมีประสิทธิภาพสูงกว่า แต่ว่าศาลเนี่ยโดนบล็อกเพราะมีคนไปร้องเรียน ใน DW เขาสรุปมาอย่างนี้ เขาสรุปตรงนี้ What is the controversy about? Legal status สถานะทางกฎหมายของ สโมสรฟุตบอลในอาร์เจนตินาเนี่ย มันเป็นสถานะ สมาคม นะ Association Civilis นะฮะ สถานะเนี้ยมันเป็นสถานะสมาคมที่ไม่ได้อยู่ตั้งขึ้นมาเพื่อการสร้างกำไร เพราะฉะนั้นอาเวียเมเลเขาไม่ได้วิเคราะห์ผิด และเรื่องนี้เป็นเรื่องซึ่งแฟนบอลชาวไทยควรที่จะค่อยๆทำการศึกษาเหมือนกันว่าทำไมปัญหาของวงการฟุตบอลในอาร์เจนตินาหลายเรื่องเนี่ยมันมีปัญหาอยู่ เพราะว่ามันเป็นหน่วยงานซึ่งไม่ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อทำกำไร แต่ว่าคุณก็ถามว่าแต่มันก็ต้องทำกำไรไม่ใช่เหรอ นั่นคือประเด็นไงฮะ ก็คือว่าถ้าจะเป็นหน่วยงานซึ่งต้องทำกำไรอยู่ดีเนี่ย คุณจะให้มันเป็น Association Civile เนี่ยเพื่ออะไร เพราะว่าคุณรู้สึกผิดถ้าคุณ privatize มันหรือ อาเวียเมเลเขาเข้ามาด้วยกระแสของความเป็นจริง ที่ว่าหลายสิ่งหลายอย่างซึ่งต้องทำเพื่อกำไรเนี่ยก็ไม่ต้องมานั่งเสแสร้งแล้วก็มีหน่วยงานรัฐขึ้นมา คุ้มครองอีกทีหนึ่งหรือให้ทำเป็นสมาคม เขาเชื่อว่าการทำ for profit เนี่ยในที่สุดเนี่ยมันสร้างแรงจูงใจที่เป็นประโยชน์ในการเพิ่มประสิทธิภาพ ในการบริหารและในการทำงาน ในหน่วยงานนั้นๆ หลักการพื้นฐานของระบบเศรษฐกิจทุนนิยมแบบที่มัน work ก็คือว่ากำไรเนี่ยแหละคือแรงจูงใจ และถ้าคุณไปสร้างองค์กรที่มันเหมือนกับว่าไม่ต้องมีกำไร แต่ว่ามันต้องหากำไรอยู่ดี ในที่สุดมันเกิดสิ่งที่เขาเรียกว่า economic distortion คุณเกิด economic distortion ในขณะที่คนซึ่ง อยู่ในสโมสรฟุตบอลก็ต้องหาเงิน แต่ว่าเป็นองค์กรซึ่งสร้างกำไรไม่ได้ มันก็ต้องไปวิ่งหาเงินอยู่ดี แล้วเผลอๆเนี่ยการที่คุณมีองค์กรซึ่งสร้างกำไรไม่ได้ แต่ว่าจะต้องหาเงินเนี่ย มันนำไปสู่การทุจริต นะฮะมันนำไปสู่การทุจริต แล้วเผลอๆการยักยอกเงินออกจากองค์กรนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ง่าย มันเหมือนกับเวลาคุณมีมูลนิธินะฮะในประเทศไทยอ่ะ ซึ่งตั้งขึ้นมาแล้วเสร็จแล้วรับเงินจากนักธุรกิจ การยักยอกเงินออกจากมูลนิธิในเมืองไทยเกิดขึ้นในแบบที่เหมือนกับเป็นเรื่องธรรมดาโดยทั่วไปโดยที่ไม่ได้มีการตรวจสอบ ถ้าคุณทำองค์กรขึ้นมาแล้วมันเป็นองค์กรแสวงหาผลกำไรเนี่ยในที่สุดเนี่ย ผู้ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นร่วมเนี่ยจะร่วมกันตรวจสอบเอง นะฮะโอเค คราวนี้ผมกลับไปที่เนื้อข่าว ในเนื้อข่าวเขาก็เขียนเขาให้ข้อมูลว่าอย่างนี้ Status also affords the club immense socio-cultural value which goes beyond football. Many clubs play central roles in their communities, with the professional football operations helping to fund other sports within the club and other cultural educational pursuits. โอเค ก็คือว่าสถานะของสโมสรฟุตบอลในประเทศอาร์เจนตินาเนี่ยมันมีสถานะที่เปิดโอกาสให้สโมสรฟุตบอลเองเนี่ยเอาเงินไปสนับสนุนภารกิจในชุมชน ภารกิจทางด้านการศึกษาและการช่วยเหลือสังคม ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะแต่ว่าภารกิจต่างๆเหล่านี้เอาจริงแล้วคุณก็ยังสามารถทำได้ต่อให้มันเป็นองค์กรซึ่งแสวงหาผลกำไร เพราะเมื่อคุณแสวงหาผลกำไรมาแล้วคุณได้กำไรเนี่ยคุณก็จะมีเงินเหลือในการทำ CSR นะและนั่นก็คือหลักการของฮาเวียร์เมเลแหละแต่คราวนี้เมเลเขาเจออะไร ก็หน่วยงานซึ่งควบคุมวงการฟุตบอลอีกทีหนึ่งเนี่ย Argentinian Football Association หรือ AFA เนี่ย เขาอุทธรณ์ หรือเขาใช้คำว่า appeal แต่ว่า appeal มันแปลว่าไปร้องอะแหละนะฮะ มัน appeals court แปลว่าศาลอุทธรณ์แต่ว่า appeal ในที่นี้ในประโยคนี้แปลว่าไปร้องเรื่อง ทำเรื่องร้องเรียนนะฮะ alliteration version ภาษาไทยที่ผมเพิ่งพูด appeal เนี่ยไปทำเรื่องร้องเรียนจากกรณีที่มีคำสั่งฉุกเฉิน เทียบเท่าพระราชกำหนด หรือกฤษฎีกาหรือเป็นคำสั่งนะฮะก็ฮามิเวเลเขาสั่งนะฮะแล้วก็เขาก็มีอำนาจในการสั่งเพราะว่าเขาเป็นประธานาธิบดีซึ่งมาจากการเลือกตั้ง แต่ว่าการปฏิบัติการก็มันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่เขาสั่ง เพราะว่ามีการร้องเรียน Social Model เนี่ยในแบบที่เป็นองค์กรทางสังคมเนี่ยเมเลเขาถือว่ามันเสแสร้งมันมีปัญหา ในที่สุดมันเปิดโอกาสให้มีการแทรกแซงจากหน่วยงานรัฐในองค์กรซึ่งเป็นองค์กรเอกชนทางสังคม Obvious interference of the state in private entities คราวนี้น่าสนใจว่าอย่างนี้ฮะ ปกติฮาเมเลเขาจะชนะในศึกนี้ เพราะว่าเขาพูดมาโดยตลอดว่าหน่วยงานรัฐต้องไม่มาแทรกแซงเอกชน แต่ว่าองค์กรสมาคมฟุตบอลเนี่ยเขาถือว่าเขานั่นแหละ คือหน่วยงานทางสังคม ซึ่งไม่ควรได้รับการแทรกแซงจากหน่วยงานรัฐ ส่วนเขาจะตั้งตัวเป็น for profit หรือ non profit มันเป็นเรื่องของเขา มันเป็นการละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานตามบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นในรอบนี้มันมีการตั้งข้อสังเกตว่า หลักการ libertarian นะหลักการเสรีภาพนิยมเนี่ยแนวมิเลเนี่ยเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ได้เปิดโอกาสให้เขาไปเอาหน่วยงานรัฐเอาคำสั่งรัฐไปสั่งได้ทุกเรื่อง เขาสั่งหน่วยงานของรัฐได้ ให้แปรรูปตนเอง เป็นบริษัทเอกชน สมมติว่ามีองค์กรโทรศัพท์อะแล้วเขาจะแปรรูปองค์กรโทรศัพท์เนี่ยนะฮะเป็นเอกชนเนี่ยมันไม่มีใครไปห้ามเขาได้ แต่ว่าเขาไปสั่งหน่วยงานซึ่งเป็นสโมสรฟุตบอล ซึ่งเป็นองค์กรทางสังคม ซึ่งเป็นองค์กรเอกชน องค์กรทางสังคมเป็นองค์กรเอกชน คือหมายความว่า ผู้ซึ่งบริหารเนี่ยมันไม่ใช่หน่วยงานรัฐ คล้ายๆ กับถ้ามีมูลนิธิเนี่ยผู้ซึ่งบริหารเนี่ยมันก็คือตัวบุคคล ซึ่งอยู่ในสมาคมนั้นๆ เพราะฉะนั้นเขาก็นำเรื่องร้องเรียนไปที่ศาลว่าหน่วยงานรัฐมาสั่งหน่วยงานทางสังคม social enterprise แบบนี้ไม่ได้ ศึกนี้มันน่าสนใจว่ามันวัดศักยภาพในการใช้อำนาจของเมเล เพราะว่าฟุตบอลเนี่ยคือสโมสรฟุตบอลเนี่ยมันเส้นใหญ่ มันเส้นใหญ่ของจริง แล้วมันเป็นที่นิยมชมชอบของประชาชนด้วย แล้วก็มีบารมีในชุมชนด้วย งานนี้ผมไม่ได้เชียร์เมเล ผมไม่ได้เชียร์เมเลทุกเรื่องนะฮะ อย่างเช่นที่เขาไปรบกับธนาคารกลางเนี่ยเขาก็ทำจนเยอะเกิน แต่ว่าธนาคารกลางของอาร์เจนตินาในอดีตมันก็ด้อยประสิทธิภาพในหลาย ๆ ช่วงเหมือนกันนะฮะ แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มิเลคิดเนี่ยมัน work หมด นะฮะเขามีแนวคิดเรื่องคริปโตเรื่องยาเสพติด ซึ่งค่อนข้างสุดโต่งนะฮะ แต่ว่าอย่างเรื่องฟุตบอลเนี่ยผมคิดว่ามันท้าทายอำนาจดี แล้วก็มันน่ารอดูว่าใครจะชนะ ผมจะอ่านต่อ ผู้พิพากษาซึ่งมีชื่อว่าเอลปิดิโอ ปอนเตโร ปินโตเนี่ยเขาเอาตามคำร้องนะฮะเขาออกคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว ซึ่งก็มีผลทำให้เมเลไม่สามารถ privatize สโมสรฟุตบอลต่างๆ ได้ No person has gone through the life of a sports and social club in any of its economic dimensions, including free of charge, cannot deny the transcendental importance it has had for their development. คือฟุตบอลมีสถานะพิเศษหรือไม่ และถ้าเป็นเช่นนั้นการรักษาสถานะพิเศษนี้ในชุมชนในสังคม อาจจะต้องจำเป็นโดยที่ไม่ปล่อยให้เป็น องค์กรซึ่งแสวงหาผลกำไร เพื่อความอยู่รอดเท่านั้น ในขณะเดียวกันถ้ามิเลเนี่ย ก่อนหน้านี้เขาวิจารณ์เขา criticize poverty model of Argentinian football on numerous occasions. Solution ก็คือ privatization ก็มิเลเขาเอาหลักทฤษฎีความเชื่อของเขาในระบบเศรษฐกิจทุนนิยมเนี่ยแล้วก็ความเป็น libertarian ทางการเมืองเนี่ย ไปใช้กับทุกเรื่อง อย่างที่ผมบอกในที่สุดแล้ว ปีศาจมันอยู่ในรายละเอียด ว่ามันจะ work หรือไม่ Devil is in the details ถ้าคุณจะ privatize องค์กรโทรศัพท์ มันไม่ได้แปลความว่าคุณควรที่จะ privatize สโมสรฟุตบอลนะบางทีบริษัทเอกชนซึ่งเป็นบริษัทน้ำมันพอเป็นเอกชนมาบริหารได้ดีกว่า แต่ถ้าเกิดสโมสรฟุตบอลเปลี่ยนสถานะจากองค์กรทางสังคม non-profit เป็นองค์กรเอกชน ซึ่งเป็นบริษัทเอกชน มันอาจจะบริหารได้ดีกว่าในบางเรื่อง บางเรื่องอาจจะมีผลในแง่ลบตามมา แต่ว่าอย่างไรก็ดีfight เนี้ยน่าสนใจว่ากระบวนการยุติธรรมในอาร์เจนตินาเป็นที่พึ่งกับสโมสรฟุตบอลขนาดไหน ซึ่งก็อันนี้เป็น ongoing story เป็นเรื่องซึ่งยังมีการพัฒนาการกันอยู่ มีตำนานวงการฟุตบอลอาร์เจนตินาหลายคนนะครับ ซึ่งมีความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกันในเรื่องนี้ อย่างเช่นเซอร์จิโอ อากูโรเขาเคยเสนอไอเดียที่เป็น City Football Group ที่กลุ่มทุนใหญ่จากอาบูดาบีมาสนับสนุนนะเพราะซึ่งใกล้ชิดสนิทสนมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ถ้าให้ผมทำนายนะฮะมิเลรอบนี้จะแพ้ ผมคิดว่าถ้าผมทำนายมิเลรอบนี้จะแพ้ เพราะว่า ฟุตบอลมันเป็นสิ่งที่ชาวอาร์เจนตินาเขายังภูมิใจอยู่ เขาภูมิใจต่อให้มันเป็น poverty model แบบที่มิเลพูด คือชาวอาร์เจนตินาเนี่ยถึงแม้ว่าเขาสวดนักการเมืองเขาสวดธนาคารกลางเขาสวดหน่วยงานของรัฐอะไรเงี้ย เขารักฟุตบอล และเมื่อเขารักฟุตบอลเนี่ยเขาเอาความรักที่เขามีต่อวงการฟุตบอลและสโมสรฟุตบอลของเขาเนี่ยไปสวมใส่ด้วยกับวิธีบริหารสโมสรฟุตบอลเขา ซึ่งมันเป็นทัศนคติที่ไม่ได้ถูกต้องของประชาชนแฟนๆของโบกาจูเนียร์หรือแฟนๆของสโมสรต่างๆ แต่ว่าเมื่อเขาเอาทัศนคติที่ว่าเมื่อเขารักสโมสรฟุตบอลเขา เขาก็รักวิธีการบริหารในรูปแบบปัจจุบันเนี่ย เมื่อคนส่วนใหญ่มีทัศนคติแบบนั้นเนี่ยกระแสต่อต้านการปฏิรูปในแบบที่มิเลต้องการเนี่ยมันจะแรงพอที่จะทำให้ ศาลเนี่ย ขวางฮะผมคิดว่ามันจะจบลงแบบนั้น แล้วมันมีข้ออ้างทางกฎหมายที่สโมสรเขาใช้ได้ เพื่อไม่ให้รัฐมาแทรกแซง โมเดลอีกโมเดลหนึ่งก็คือ 50+1 Club Ownership Rule แบบเยอรมัน เปิดโอกาสให้องค์กรให้สมาคม ซึ่งบริหารตัวสโมสรฟุตบอลอยู่เนี่ยสามารถสร้างอีกหน่วยงานหนึ่งขึ้นมา ซึ่งเป็นหน่วยงานเทียบเท่าบรรษัท บริหารในแบบบริษัทเอกชน แล้วเสร็จแล้วตัวสโมสรฟุตบอลเองซึ่งบริหารทีมเนี่ย ถึงแม้ว่ามีความเชื่อมโยงกับสมาคมซึ่งเป็น non-profit เนี่ย ก็จะสามารถดึงกลุ่มทุนเข้ามาถือหุ้นเพิ่มในบริษัทลูกนั้น โดยที่สมาคมซึ่งเป็นตัวแม่ถือหุ้นเกินกว่า50%โมเดลนั้นเป็นโมเดลเยอรมัน ก็นี่คือโมเดลเยอรมัน ผมสรุปนิดนึงเรื่องนี้อาจจะ ค่อนข้างน่าสนใจสำหรับบรรดาแฟนๆฟุตบอลซึ่งบังเอิญมาดูรายการนี้ซึ่งเป็นรายการการเมือง ก็คือว่าฮาเวียร์เมเลเนี่ยต้องการที่จะแปรรูปทุกอย่างให้เป็นเอกชน อันนี้บังเอิญสโมสรฟุตบอลเนี่ยเขาก็มีบารมีในชุมชนเขามีกิจกรรม non-profit เยอะ เขาต้องการรักษาสถานะเป็นกึ่งกึ่งสมาคมกึ่งกึ่งมูลนิธิ เพราะฉะนั้นเขาก็ส่งคนไปร้องเรียนที่ศาล ศาลก็ออกคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวให้ถึงเวลาปรากฏว่าเมเลก็เลยสั่งการให้มีการ privatize สโมสรฟุตบอลไม่ได้ ในข่าวของ DW ก็พูดถึงเยอรมันโมเดล ผมคิดว่ามันไม่มีเยอรมันโมเดลแล้วฮะ แล้วมันจะไม่มี privatization ของฟุตบอลในอาร์เจนตินาหรอก ผมคิดว่าเรื่องนี้จะจบลงด้วยการที่ศาลเนี่ยออกคำสั่งคุ้มครองไว้ แล้วก็เรื่องก็จะลากไปเรื่อยๆ แล้วความพยายามในการ privatize ฟุตบอลของฮาเวียร์เมเลก็จะทำไม่สำเร็จนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ถือว่ามันเป็นความล้มเหลวอะไร เพราะว่าฮาเวียร์เมเลเขามีผลงานด้านเศรษฐกิจด้านอื่น ที่ไม่ได้เกี่ยวกับฟุตบอลเยอะ ฟุตบอลมีสถานะพิเศษในจิตใจชาวอาร์เจนตินาและในสังคม เพราะฉะนั้น ฟุตบอลไม่สามารถถูกทุบได้เหมือนธนาคารกลาง ธนาคารกลางหรือกระทรวงการคลังในอาร์เจนตินาเนี่ย ไม่ได้มีสถานะพิเศษ มีสถานะซึ่งค่อนข้างต่ำต้อยในสายตาของพลเมือง ว่าด้อยประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นงานนี้ฮาเวียร์เมเลก็จะถอยผมทำนายนะฮะ โอเค